อยากเป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ เพราะว่าหนูอยากออกกองแล้วก็อยาก run อยากตอนนี้แค่อยากรู้คิวก่อนว่าเขาทำอะไรบ้าง แล้วพอมาวันนี้ก็ได้รู้แล้วก็รู้ว่าอยากเป็นจริงๆค่ะ
อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจครับ
มนุษยศาสตร์ค่ะ
วิเซน
หนูว่ามันสะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็มันเป็นมหาลัยที่คนคนคนอื่นเขารู้จักกัน
อยากลองมาหา connection ใหม่ๆครับหาสังคมใหม่ๆ
อยากเป็นนักธุรกิจส่วนตัวครับ
อยากทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ
คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับบริหารหรือว่าผู้ประกอบการครับ
ส่วนตัวผมชอบคณะบริหารอยู่แล้วครับ เพราะก็จงใจมาแบบเรียนบริหารอยู่แล้วครับ
หา connection อะไรใหม่ๆครับมาอยากหาสังคมอะไรใหม่ๆครับ
อยากเป็นแบบรีวิวอาหารอะไรแบบนี้เพราะว่าชอบกินอาหาร ชอบกิน นิเทศค่ะแบบว่ามันเหมือนมันครอบคลุมหมดเลยหนูก็เลือกไม่ค่อยถูก
แบบว่าเขามี partner เยอะ เราเรียนจบแล้วก็แบบมีงานทำในสังกัดดีๆใช่
connection มันดี ใช่ มันทันสมัยหมดเลยอ่ะพี่มอกรุงเทพหนูว่ามันก็น่าจะเหมาะกับหนู
digital media นี่แหละครับผมพวกผมทั้งสองคนอยากทำ editor ครับ เพราะว่ามีพี่ที่รู้จักเรียนอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็เขาบอกวิธีการสอนหลักสูตรมาให้ผมฟังแล้วผมแบบน่าสนใจมาก น่าเรียนมากครับ
ธุรกิจส่วนตัวครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันของผมแล้วผมอยากสานต่ออาชีพพ่อแม่ บริหารธุรกิจสาขาการตลาด เพราะว่ามันจะทำให้เรามีรายได้มั่นคงมากขึ้นเลยเพราะว่าตอบโจทย์สุดแล้วครับ
อยากเรียนพวกเกี่ยวกับออกแบบ แล้วก็แบบว่าพัฒนาเกมอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ามีอุปกรณ์ที่ทันสมัยค่ะ แล้วก็สังคมดี ชอบสังคมด้วยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าคนหลากหลายมากๆเลย